นี่น้อง เจ้าทำข้าแปลกใจ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะใช้ดาบเก่งขนาดนี้ ข้าประทับใจมากเลย อย่างที่ว่ากัน ว่าคนเราจะตัดสินกันโดยเปลือกนอก ไม่ได้หรอกนะ ตอนนี้เจ้าจะสู้กับพวกเราได้แล้ว อย่างที่รู้กัน เราสามารถขจัดรัสเซียออกไปได้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ อยากจะมาแก้แค้นหรือยังไง เจ้าจะสู้กับใครดีล่ะอนาคตภรรยาเจ้าก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยขี้ซุบซิบ นินทาใส่ความไม่ทำอะไร เจ้าจะคอยปกป้องคอยแก้ข่าวให้นางได้ทุกวันไหมล่ะ มันเหนื่อยนะ
ความคิดซ้ำๆจากคนซ้ำๆ องค์หญิงราเซียสามารถสู้เพื่อตัวเองได้นะ
โอ้โห โลกสวยจริงๆเลยฉันนี่ทึ่งไปเลย คนรักสองคนรวมพลังกัน
ไม่ใช่สองคน แต่ด้วยตัวข้าเอง
องค์หญิงราเซสามารถสู้เพื่อตัวเองได้ ท่านไม่ต้องการข้าในการต่อสู้กับพวกไร้น้ำยา
อันโทเนียยังไม่จับดาบด้วยซ้ำ พวกเจ้าก็กระต่ายตื่นตูมซะแล้วเหรอ ภูมิใจที่เป็นผู้ชายนักใช่ไหมล่ะ ไหนมาดูซิว่า ใครจะชนะกันในวันนี้ ถ้าให้3 รุม 1เลย
ข้าหวังว่า จะไม่มีอะไรมาแยกพวกเขาได้แล้วนะ หวังว่าพวกเขา จะรักกันตลอดไป ขอให้พวกเขาไม่มีอะไรมาย่ำกรายได้
จามาลุดินยากัต เขาเป็นใครข้าไม่ได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย
เขาเป็นผู้ก่อการร้ายพะยะค่ะที่อยู่ในละแวกบาโลจิสถานเขาสร้างความหวาดกลัว เขาพยายามจะปลุกปั่นให้คนเดลีนั้นขึ้นมาก่อกบฏเราพยายามจับตัวเขา แต่เขาเคลื่อนไหวตัวได้เร็วมากเขาฆ่าคนของเราไปหลายคน แล้วเขาก็ทิ้งข้อความไว้ให้พวกเรามากับศพของทหารของเราด้วยพะยะค่ะ นี่แหละพะยะค่ะ
พวกเราต้องการอาณาจักร ที่ไม่มีสุลต่านอย่างนั้นเหรอ แสดงให้พวกมันเห็นเลยองค์หญิง สอนพวกมันว่าให้คิดก่อนพูดที่จะกล้ามาหยามผู้หญิงนะ ทำให้พวกมันเห็นว่า ท่านเก่งกว่า เอาเลยองค์หญิง จัดการพวกมันเลย
อันโทเนีย
เจ้าพวกนี้นี่มัน ฝันสูงซะจริงๆเลยนะ
ทรงรับสั่งมาได้เลยพะยะค่ะพวกเรา จะหาทางปลิดชีพพวกมันทันที
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น ไม่มีโอกาสที่จะดีกว่านี้ในการทดสอบผู้มีสิทธิ์ชิงบัลลังก์เพียง4 คนเท่านั้น ส่งให้4 คนนั้น ไปจับตัวมันมา ใครที่จับมันได้ ก็ถือว่านำคนอื่นไปก้าวหนึ่งในการเข้าครองบัลลังก์ ด้วยวิธีนี้เราสามารถทดสอบความสามารถของพวกเขาได้ จงไปบอก ให้ทั้ง4 คนได้เตรียมตัวเอาไว้ นี่คือบัญชาข้า
ลุกขึ้น อันโทเนีย อันโทเนีย ไอ้พวกขี้ขลาด ไหนว่าเป็นสุภาพบุรุษยังไงล่ะ แต่เจ้ากลับเล่นแทงข้างหลังคนอื่น ถ้ากลัวแพ้นัก เจ้าก็มาแข่งกันทำไมล่ะ จะมาแข่งกันทำไมอีก
ทุกอย่างนั้นยุติธรรมทั้งความรักและสงคราม เจ้าจะเอาแต่สนใจคนรัก ในระหว่างที่สู้กับเราไม่ได้ คนรักของเจ้าบาดเจ็บเราเลยต้องหยุดการต่อสู้ก็แค่นั้นเอง ไปกันเถอะพวกเราเบื่อที่จะดูพวกเจ้าพรอดรักกันแล้ว
ลุกขึ้น แอนโทเนีย เจ้าเป็นอะไรไป แอนโทเนีย เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า พูดอะไรหน่อยสิ พูดอะไรหน่อย แอนโทเนียเป็นอะไรไป แอนโทเนีย แอนโทเนีย
ข้าไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไร
เจ้าดูไม่ดีเลยนะ บอกมา ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร